หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ฮ่าฮ่าเอาละที่นี่แหละ ห้องทดลองของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะทดลองให้หมดเลยทั้งซอมบี้ skeleton creeper แล้วก็ Enderman โดยยาสูตรนี้นะ
โอ้ยโอ้ยเรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้วโอ้ยเรื่องใหญ่ตะบอยเอิร์ธตะบอยเอิร์ธเอ้ยเรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แย่โอ้เรื่องใหญ่แย่โอ้ยโอ้ยลื่นโอ้ยลื่นโอ้เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้วเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
นี่นายจะไปจริงๆเหรอเพื่อน
ใช่ฉันต้องไปเพื่อล้างแค้นให้กับสโนวี่ของฉัน ฉันรับไม่ได้นะถ้าเกิดเรื่องอย่างนั้นนะ
เฮ้ยระวังตัวนะ Enderman โหดมากนะ
ฉันไม่สนแล้วเว้ยเฮ้ยนุ๊บเฮ้ย โอ้ยเอิร์ธเอิร์ธ ครับผมผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยโอ้ยรีบจังไงไม่อยากจะไกลโหวิ่งไปไกลเลย เฮ้ยเกิดเรื่องแล้วอะฮะเกิดเรื่องอะไรอะ
ฮะเกิดเรื่องอะไรครับผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยไอ้พักก่อนไปโอเคใจเย็นนะเดี๋ยวนะผู้ใหญ่บ้าน แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะผู้ใหญ่บ้าน
เรื่องมีอยู่ว่า
ฉันเนี่ยได้ข่าวสารว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยไม่ใช่คืนนี้สิเจ้าซอมบี้จะบุกหมู่บ้านแล้วอะฮะซอมบี้หมู่บ้านมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยปกติมันจะ spawn ทั่วไปแต่ คราวนี้มันบุกมาที่หมู่บ้านมันเพราะอะไรอ่ะ
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาลองไงชิบหายไง
เฮ้ยนั่นดิ มันเกิดอะไรขึ้นแน่ตั้งแต่เรื่องสัตว์คู่หูของผมแล้วอ่ะ
นั่นเพื่อนเธอหรือ โอ้ขอแสดงความเสียใจอยู่นะ
ไม่เป็นไรครับผม แต่ผมต้องมาล้างแค้นแต่ว่า <laughs> ผมต้องมาอยู่ที่ซอมบี้ไม่ได้นะ
แต่ว่าเธอเป็นความหวังหมู่บ้านนะ
ผมไม่เหลือความหวังหมู่บ้านแล้วทหารคนอื่นน่ะ
ทหารเราหมู่บ้านมีแค่ 4-5 คนเองมันคงต้านซอมบี้ไม่ไหวนะฉันให้เธอเนี่ยมาช่วยนะ
ถ้าผมจะดีเหรอ
เออดีสิ เธอน่ะคนที่แข็งแกร่งสุดหมู่บ้านเข้าใจไหม
เข้าใจครับแต่ว่าผมต้องไปล้างแค้นไอ้พวก Enderman น่ะ
อ๋อไอ้พวก Enderman เหรอ รู้สึกว่าช่วงนี้มันแปลกๆนะ
ฮะคุณผู้ใหญ่บ้านรู้ข่าวด้วยเหรอ
เออรู้สิฉันเนี่ยเป็นคนถือผู้ใหญ่บ้านนะ
อ๋อโอเคบอกมาผมคืออะไรอ่ะ
เอาไว้ว่าเธอเนี่ยสามารถบอกการซอมบี้ภายในคืนนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะบอกเรื่องข่าวกับ Enderman ให้นะ
โอเคครับผมได้เลยฮะได้เลย โอเคแล้วใจผมทำไงอ่ะ
ก็ไปหาไม้มากั้นนะเพื่อไม่ให้ซอมบี้บุกเข้ามาแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะทำการเอาทหารเนี่ยไปอยู่ที่แถวบริเวณหมู่บ้านนะ
โอเคได้เลยครับผม แล้วนูป่ะ
ฉันนะแต่ฉันปกป้องที่นี่เองนะฉันจะไม่ให้ใครแตะต้องสโนวี่เด็ดขาดเลย
ได้เลยขอบคุณมากเลยนุ๊บ เอาล่ะพวกซอมบี้เหรอ โอเค เอาละ งั้นเดี๋ยวผมจะไป รวมพลกับพวกทหารเพื่อไปตัดไม้นะโอเคได้เลยนะ เอาละหวังว่าคงไม่เกิดอะไรขึ้นในคืนนะผมก็ว่าอย่างนั้นนะแต่แปลกมากๆนะที่จะมีซอมบี้บุกหมู่บ้านเนี่ย นั่นสินะเอาละงั้นฉันคงไปเตรียมการก่อนนะโอเคได้ครับผมเอาละโชคดีล่ะโชคดีครับผมเอาละ เวลาเดินทางสิเนี่ยฉันจะต้องไปหาไม้เพื่อมากั้นหมู่บ้านนี้ไม่ให้เจ้าซอมบี้บุก แล้วก็คืนนี้ต้องเตรียมตัวให้ดีด้วยเผื่อจะเจออะไรแปลกปลอมอีก โอเคนุ๊บฟังนะว่าไง คืนนี้นายต้องเฝ้าอีนี่คอยนะเข้าใจไหม โอเคเลยเพื่อนจะไม่ให้ใครมาแตะต้องสตอรี่แน่นอนนะฉันจะป้องในความสุดความสามารถฉันเลยนะเยี่ยมเลยบอกว่ามันคงไม่บุกที่นี่นะที่นี่เป็นที่สถานที่ความทรงจำของฉัน หิมะสร้างด้วยสโนวี่แล้วเรื่องของสโนวี่ <coughs> โอเคฉันได้ปกป้องไว้เองเอาละ10 ปีล้างแค้นไม่เสร็จก็ไม่สายเกินไปเอาละพวก Enderman ฉันจะฆ่าหมดเลย เอาละทีนี้ เราได้ทำการได้กันพลังของหิมะกลายเป็นขวาน silver นี่สุดแข็งแกร่งนี่ ขวานเงิน ที่มันเหมือนสโนวี่เอาละ การที่เราจะทำการกำแพงนั้นซึ่งมีไกลมากเลยโอ้ยเอาละป่านนั่นแหละที่จะไกลได้เลยเอาละ แต่ต้องทำไมที่สุดตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วด้วยโถ่เอ้ย เจ้าซอมบี้พวกนั้นมันต้องการอะไรกันเนี่ยหมู่บ้านนี้ก็ไม่เคยทำอะไรใครไม่มีใครเดือดร้อนสักหน่อยนี่โถ่เอ้ย ตัดนี่แน่ฮึบ ตัดโอเควันนี้ใช้ก่อนเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพี่ปลูกให้ไม่ต้องกลัวพี่ชดใช้ตอนฮึบ จึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ยอึ๊บ เดี๋ยวพอต้องมากนี่เพื่อว่าจะได้ทำการอ้อมล้อมหมู่บ้านไว้ฮึบ นี่แน่ฮึบนี่แน่เฮ้ยฮึบ ฮึบปึ๊บ โอเคต้องมากกว่านี้เอาเยอะอีก เฮ้ยจุ๊บโอ้โหอะไรไม้ปกติถูทุบนี่นี่เอาอีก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  เอาล่ะพวกนายพร้อมไหมผมกับปุ้มพร้อมแล้วครับผมโอเคพวกนายพร้อม5คนนะเอาล่ะแผนการง่ายๆคือให้แต่ละคนเนี่ยไปในที่มุมของตัวเองนะครับผมเอาแล้วก็นะหากนายจะเข้ากำแพงแล้วก็นะวิธีเดียวคือต้องใช้ Ender Pearl ใจไหมโอ้นี่ครับผมเพื่อไม่ให้ monster เข้าไปนะครับผมใช่เพื่อไม่ให้ monster เข้าไปในกำแพงนี้ ดูไปดูมาเหมือนกำแพงในท่านเลยแต่ช่างนะเอาละ เราต้องการคืนนี้ไม่ให้ซอมบี้เข้าไปในหมู่บ้านนะเข้าใจไหมเข้าใจครับผม
เข้าใจครับผม
เข้าใจครับผมนั่นละเยี่ยมมากๆเลย เอาละขอให้คืนนี้พวกนายจะป้องกันสุดฝีมือเพื่อหมู่บ้านเราเข้าใจไหมเข้าใจครับผมเข้าใจครับผมเข้าใจครับเข้าใจครับผมโอเคสิมิกกี้เมาส์ด้วยโอเคเอาละพวกเราเต็มตัวให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันเนี่ยที่อยู่แถวนี้เองนะพวกนายก็ไปตามที่ตัวเองต้องการนะเข้าใจไหมโอ้เข้าใจครับผม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับผมเสียงมาพร้อมโอเคไป
เป็นไปตามแผนเห็นแล้วก็แขกเข้าหมู่บ้าน
อะไรวะแกฮะโอ้โหนั่นน่ะเหรอกองทัพซอมบี้น่ะโอเค เอาละ ขอสู้ต้นน้ำหน่อยจะ ตาสว่างเฮ้ยเฮ้ย Enderman เหรอเฮ้ยแกเฮ้ย ปีป่ายนะเว้ยเฮ้ยอย่าเอ้ยวิญญาณเหรอโถ่ย ละคิดรู้ฉันรู้ว่าแกเป็นใครแต่รู้คือพวกแกมาบุกบ้านฉันเฮ้ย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 สู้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 เอ้ยจะสู้เอ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กลัวแล้วเว้ยมาไม่แต่กูมาเยอะเฮ้ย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 โถ่ยใหญ่ไปเลยสโนวี่เอ้ย ดาบหิมะเอ้ยเฮ้ยคิดเขาจริงอ่ะคิดจริงอ่ะเขียนเขาจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเดี๋ยว โอเคเป็นทองเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คิดว่าตัวเองซ่ามากันแล้วเหรอ มาดิมาดิวิญญาณแบบเยอะมาก โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิญญาณเยอะมากเลยโอ้โหเยอะมากเยอะจริงเยอะจริง โอเค โหวิญญาณเยอะมากเลย ขอเก็บวิญญาณนะ เฮ้ยตัวไม่ใช่โยมมันพูดตลอดจะเก็บวิญญาณเนี่ยฮะ เฮ้ย เอาตายมาแล้วเหรอ โอ้กระจอกจังเลย เฮ้ย อะไรฮะยังไม่พอเลย เฮ้ย แต่วิญญาณมาก็จริงแต่ว่าเฮ้ย อะไรเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ย เสียงอะไรใครระเบิดอะไรกันเกิดขึ้นเฮ้ย นะ creeper เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ เก็บหมดพี่ก็เก็บหมดอ่ะเออ โอ้ย เก็บ ก่อนฮึบ โถ่ยมีดีแค่นี้เหรอเนี่ยโถ่ยต้องแน่จริง เฮ้ยอุตส่าห์กินยาไป เดี๋ยวต้องเงินนาทีเลยโถ่เอ้ยเอาละแล้วก็ต้องปกป้องให้คืนนี้ ผ่านมันไปให้ได้ฮึบ ไอ้ต้นไหนไอ้ต้นไหนไอ้ต้นไอ้ต้นไหนไอ้ต้นไอ้ต้นไหนไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะเฮ้ย ไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะเอ้ย เอาละ ทีนี้หมู่บ้านก็คงจะเงียบดีขึ้นเนี่ย เราไปทำงานต่อไปเอาละทหารก็ต้องดีขึ้นจะอีกหน่อยกัน เฮ้ย โอ้ยทำไมเก็บวิญญาณเลยเนี่ยโถ่เอ้ย
น้อยพวกไร้ประโยชน์ เอาล่ะได้เวลาลองยาของฉันละสินะ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ยวิญญาณเองโถนึกว่าอะไรเฮ้ยโอเค เดี๋ยวนะเฮ้ย มันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโห เชี่ยตัวใหญ่ตัวนั้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยว กินยาก่อนโอเคมี นี่คนนึงเฮ้ยโหตัวใหญ่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย โอเค แต่อย่าไปกันขาดเลยเอาละขวาน ขวานสโนวี่เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยทุบเหรอทุบกำแพงเหรอฮะโอ้ยโอ้ยทุบเหรอคิดว่าเก่งอ่ะโอ้ยโอ้ยเก่งจริงเก่งจริงโอ้ยทุบเหรอทุบคิดว่าตัวเองเก่งกันแล้วเลยเหรอฮะ เฮ้ยดาบนี่เน่เฮ้ยโอ้ยโอ้ยติดทังเกอร์ได้ถั่วโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ยโอ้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 จริงโอ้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 จริงเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเว้ยอย่าเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเฮ้ยนุ๊บอันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยระวังด้วยนุ๊บมันโหดมากเลยนุ๊บโอเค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 เฮ้ยนี่ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยมีตัวเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยฟื้นได้ไงเนี่ยโถ่เฮ้ยมันโหดจังมันโหดจังเลยอะเฮ้ยเอาเฮ้ย ก็กระจอกนี่ว่ะเฮ้ยแต่เดี๋ยวจัดการนี้ก่อนเฮ้ยกูไม่เป็นตรงเลย อะไรไม่ให้ลุกหรอกไม่ให้ลุกอย่านะขอร้องนะตายเลยลูกตายนะ อย่าเลยอย่ายุ่งกับตัวอย่ายุ่งกับตัวตายเออตายแล้วเออตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอเควิญญาณมาแล้วเฮ้ยนี่แหละคอนฮัก hammer เฮ้ย เดี๋ยวไปรังให้มันใช้อ่ะอย่ามายุ่งกับบ้านตัวนุ้ยนี่โอ้โหนี่ไม่กินนี่คอนเฮ้ยคอนเออ นี่คอนเฮ้ย อย่าเฮ้ยเออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมีตัวดิเฮ้ยมันเป็นไปได้ไง เฮ้ยเป็นไปได้ไงโอ้ยโอ้โห อย่าโดนหาผมเลยพี่อุ้ยอุ้ยเยอะมาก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 โอ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเยอะมากเยอะมากขึ้นเนี่ยเลยเอ้ยล้มไปเถอะล้มไปเถอะล้มไปรอบแล้วล้มไปล้มเถอะเออสวย เฮ้ยเฮ้ยโถ่อย่าลุกอย่าลุกอีกเลยอย่าลุกไปเลยใช่ไหมเพื่อนโอเคเฮ้ยโอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมมันเกิด สัตว์กลายพันธุ์อย่างนี้ได้เอ้ยอีกรอบเนี่ยเฮ้ย ตายนะ โอเควิญญาณมา โอเค เอาละ อะไรครับเนี่ย มันตัวอะไรไม่รู้อะเฮ้ย น่าสินุ๊บ แต่ว่าเราได้ค้อนด้วย โอเคถ้าเราไม่จัดการคืนนี้ มันก็จะลามไปหมู่บ้าน แล้วมันในหมู่บ้านที่สุดเนี่ยโถ่ย โตแล้วเนี่ยโตโคตรใหญ่เลย เฮ้ย ใหญ่มากๆเลย เฮ้ยอะไร เอ้ยโถ่ย เอาละเราต้องกักกันแน่ๆวันนี้ ทีนี้ว่ามียามองเห็นที่มืดอยู่แต่ว่าโอ้แก้หมดเลย โอเคมันคงไม่มีที่เนี่ย เอาละ เฮ้ย โอเค เฮ้ยโถ่ย เฮ้ย อย่าบอกว่ามันเกิดจากเหตุการณ์เดียวเอสโนวี่อีกรอบนะ ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกรอบแน่ แต่ว่าเฮ้ย โถ่ย มาเรื่อยๆเนี่ย ไอ้ซอมบี้กลายพันธุ์นี่เกิดอะไรขึ้นแน่นะฮะ แต่ทำไมสโนวี่ต้องกลายพันธุ์อย่างนี้ด้วย หน่อยเออโถ่ยเอาละพี่เสร็จสิว่ามาสิพวกมาดิมาดิเฮ้ยจะเฮ้ยมาดิเฮ้ย พวกแก ก็แค่กระจอกนึงคือไม่สิเฮ้ย คือไม่สิโอ้โหคือตามไม่ได้เหรอ คือตามมากินได้คิดว่าเก่งเหรอฮะ โอ้ยจะไม่ยอมให้พวกแกต้องทำมากกว่านี้นะ นี่กำแพงต้องปลอดภัย เฮ้ย คือมีใครต้องถูกทำร้ายมากกว่านี้ แกตายซะเฮ้ยตายเถอะเฮ้ย เอาละเอ้ย คืนนี้ต้องปลอดภัยได้ เฮ้ยไม่ว่าอย่างไงก็ตามเฮ้ย โอ้ยเช้าสักที เอาละต้องรีบเข้าหมู่บ้านเพื่อรู้ว่า Enderman นั่นคืออะไรกันแน่นะ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับสโนวี่ เอาละแล้วเกี่ยวข้องไงกับซอมบี้ในคืนนี้ด้วย โอเค แล้วคอนให้ลุงสมิธดีกว่า เฮ้ยลุงสมิธ อ้าวว่ายังไงล่ะฮะ มาเป็นอะไรมานะผมอะเพิ่งทำอะไรอย่างมาลุงโอ้ก็เห็นสบายใจดีโอเคแล้วลูกร้านมีอะไรอะผมมีค้อนเนี่ยลุง พอมันคืออะไรอะลุงนี่มันค้อนมันโอ้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษจริงๆนะเนี่ย ใช่ไหมลุงแต่ว่า ผมรู้ทำยังไงลุงมันตอบจาก monster หนึ่งตัวอย่างงั้นเหรอ ลุงสามารถทำเป็นอาวุธได้ไหมสนใจไหมหลานอาวุธนะลุงเฮ้ยถ้าลุงทำแล้วก็มันต้องเจ๋งแน่ลุงแน่นอนนะเอาละงั้นส่งมีอะไรอีกไหมอ๋อมีของลุงครับเอาเลยสามเลยโอ้เยี่ยมเลยนะลุงนี่แหละรอมันทำเป็นอาวุธที่สุดเทพแบบหลานนะโอเคอย่างนั้นเลยลุงเออแน่นอนสิขอบคุณครับลุงโอเคผมไปก่อนนะลุงไปไหนอ่ะผมจะไปหาหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ โลกใบนี้ทำไมต้องมีการกลายพันธุ์มันเกิดอะไรขึ้นแน่ ผมอยากรู้เหลือเกิน เอาละหัวหน้าหมู่บ้านต้องรู้ว่าสักอย่างแน่นอนเลยเกี่ยวกับ Enderman กลุ่มนั้นน่ะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยครับผมอ้าวมาแล้วงั้นเลย มาแล้วครับผม หัวหน้าบ้านครับพอจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น Enderman มันทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยโอ้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนหน้าร้านโอเคครับผมแต่ว่า ผมรู้เกิดทำไมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วทำไมซอมบี้มันบุกอ่ะ ใจเย็นๆนะเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังนะ เรื่องมันมีอยู่ว่า